โรงเรียนเลิกแต่โดนแล้วปะนี้ บ่ทันได้เห็นมาอยู่ จักพาพากันเฮ็ดหยังอยู่โอ้ยเนาะ ถึกเสียคักคัก
หินอีพ่อถือไม้แสมาลาดหนาเขาแล้ว ถูกตีคักๆนี่ อุ๋มคุณดูซื่อๆเดี๋ยวฉันจัดการเอง พ่อสวัสดีจ้ะ พ่อสวัสดีจ้ะ
พากันเฮ็ดหยังอยู่ หมู่เขาเลิกเรียนเบิดแล้ว รู้จักบ่ว่ามันค่ำมันน่ะ
โอ้ยพ่อก็ย้อนหมู่เขาอะแหละ เขามาบอกว่าพ่อของเขาน่ะรอก็พ่อของอุ๋มอิ๋ม อุ๋มอิ๋มก็ยังบอกเขาไปแล้วว่า พ่อของอุ๋มอิ๋มน่ะรอก็พ่อของเขาแต่เขาก็ยังบ่ฟัง เขาก็ยังไม่เถียงแม่พ่อ ว่าพ่อของเขาน่ะรอก็อีพ่อ เถียงกันไปเถียงกันมา ก็เลยลงกันว่า ผู้ใดเลิกเรียนเป็นคนสุดท้ายแสดงว่าพ่อของคนนั้นรอก็หมู่ อุ๋มอิ๋มก็เลยเป็นคนได้เลิกเรียนคนสุดท้ายนี่แหละพ่อแม่นบ่อุ๋ม แม่นพ่อ
ว่าจังซั่นติลูก
จ้า
โอ้ยละพ่อนึกว่าแต่แม่นอีหยังเมียบ่มื้อนี้
ง่ายจ้านะจ้าพ่อ
มากระเป๋ามาพ่อถือให้มา เฮ้ย
อีพ่อเอามาแสว่าเฮ็ดหยังจ้า
ไม่เสีย พ่อมาไล่หมาตัวลูกหมาแล่นน้ำก้นมาพุ่นพ่อยันมากัดไก่โรงเรียน
จ้าแม่
ติไปสั่นเฮาไปไปแม่บ้าน เฮ้ย นั่นมาให้เว้ยอีพ่อก็เลยมานำ เอ้ยพ่อเรานึกว่าแต่มันเรื่องอีหยังกัน